FITTA โปรตีนนะคะ เป็นโปรตีนจากพืชนะคะ เป็นโปรตีนจากพืช เป็นโปรตีนที่แม่ของแจ้นะ กินแล้วดีขึ้นลุกไหวนะคะ ก็คนแก่เนาะกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ย ก็จะไม่ค่อยกินนะคะ ร่างกายก็จะขาดสารอาหารที่เป็นโปรตีน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับผู้สูงอายุที่แบบว่า ทานอาหารไม่ได้นะคะ เป็นช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ โปรตีนสำคัญต่อร่างกายนะคะ โปรตีน 1 กรัมนะคะ เราคำนวณอย่างนี้ว่าร่างกายเราต้องการโปรตีนเท่าไหร่คือน้ำหนักตัวเราเป็นกิโลกรัม สมมุติว่า 50 กิโลเราก็ต้องการโปรตีน 50 กรัมค่ะ 1 ต่อ 1 นะคะ 50 กรัม แต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาเนื้อสัตว์มาชั่งครึ่งกิโลนั่นคือไม่ใช่นะคะ อย่างไข่ไก่ 1 ฟองเนี่ยก็ให้โปรตีนประมาณ 5 ถึง 7 กรัม ขึ้นอยู่กับไซส์ ขึ้นอยู่กับขนาดของไข่นะคะ แต่ FITTA โปรตีนนะคะ 1 ซองนี้ให้สารอาหารที่เป็นโปรตีนเนี่ยประมาณ 20 ถึง 21 กรัมค่ะ จากพืชค่ะ พวกถั่วลันเตานะคะ จากอัลมอนด์ จากข้าวนะคะ นี่นะคะ ถั่วเหลืองด้วยนะคะ ข้าวกล้อง โอเคนะคะ สนใจทักมาจ้า